สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่พี่เราจะเอาไปขายนะคะ ก็สกุชชี่จะอยู่ด้านล่างของเล่นจะอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะมารีวิวสกุชชี่ก่อนเลยนะคะอันแรกนะคะจะเป็น AK ค่ะ จะขายประมาณกี่บาทคะ
2 บาท
2 บาทนะคะเพราะว่าอันนี้ขาดนะ
เพราะมันขาด มันเหมือนรอยกัด
ค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้นะคะจะเป็นแซนด์วิชนะคะ จะขายประมาณ2 บาทนะนี่ค่ะ2 บาทนะ
ไหนเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมซูมให้ดู ต่อไปนะคะจะมารีวิวอันนี้ค่ะไอติมรอยกัดสีฟ้านะคะจะประมาณ2 บา
2 บาท
ทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกุชชี่ปังแผ่นนะคะจะขายประมาณ5 บาทนะ นี่ค่ะจะประมาณ5 บาทนะ
เพราะมันใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ค่อยสโลว์นะ
ใช่ ต่อไปนะคะจะมารีวิวของเล่นกันเลยค่ะ อะไรนะคะจะเป็นตุ๊กตานะคะ เต่านะคะที่ป้าจิ๊บซื้อให้นะคะ จะขายประมาณ กี่บาท2 บาท
เอ้ยสอง 5 บาทฮะ 5 บาทครับ
หรือไม่ก็ ค่ะ ขออภัยดีนะคะ หนูพูดผิดค่ะ ต่อไปนะคะจะมารีวิวอันนี้ค่ะ จะประมาณพวกนี้นะคะจะประมาณ1
หนึ่ง
บาทนะคะ
ไม่ใช่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่1 บาทนะตัวละบาทอันผู้หญิงนี่ก็1
ค่ะ
บาท แมวนี่ก็หนึ่ง
ก็จะ ถ้าใครนะคะจะซื้อ2 อันนะคะ ก็จะประมาณ2 บาทนะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากได้หมดนี่เลยก็จะ
ต่อไปค่ะ
ที่จริงมันจะ5 บาท แต่ว่า ลดให้ถ้าดูแล้วกดติดตามเรามาซื้อที่ร้านกเกษตรเคมีภัณฑ์จะลดให้เหลือ3 บาท
ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะจะมารีวิวของจิ๋วที่อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะออกแล้วค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็น รองเท้านะคะ จะเป็นสมุด เป็น
ไหน
เดี๋ยวนี่นะคะจะเป็นรองเท้าค่ะ เป็น อันนี้นะคะจะเป็นสมุดโพนี่นะคะในนี้จะไม่มีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของเซอร์ไพรส์ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ขวดน้ำเป็นดอกไม้ เป็นแหวนนะคะ จะเป็น รองเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะปิดง่ายมากเลย แต่ว่าตอนเปิดเปิดยากนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็นรถนะคะ แต่อย่างสุดท้ายค่ะที่พี่เรานะคะ ลงมือทำเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ จะแจกของคุณขายนะคะ เป็น
ภาพลวงตา
ค่ะภาพลวงตาของ Google นะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะมาแกะให้ดู นี่ค่ะเขาจะสอนที่พับนะ นี่ค่ะจะเป็นเจ้าหมีใช่ไหม
มีอันนี้ก็2 บาท
ค่ะ ก็จะมีภาพหลายๆอย่างนะคะ
อันนี้ก็ 2 บาทนะ
2 บาทหมดเลย
แผ่นบางนะจะ2 บาท แต่แผ่นหนาแบบนี้จะ5 บาทนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไม่มีเวลารีวิวนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แต่ว่าหนูมีคำถามค่ะ ของที่เราขายประมาณ 5 บาทมีกี่อย่างคะ ถ้าใครตอบได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย